วัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทรายมีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกท่านนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ พื้นผมนะคะมีความเป็นส้มแดงนะคะ อาจารย์ทรายมาหักล้างใช้เทคนิคการหักล้างโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องฟอกนะคะ เคล็ดลับของอาจารย์ทรายนะคะ วันนี้อาจารย์ทรายเลือกใช้เฉดสี8/1นะคะ แล้วก็8/11 S28 นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มีความเป็นส้มแดงนะคะ แล้วไม่ต้องการที่จะฟอกและต้องการเป็นสีบลอนด์หม่นแบบนี้นะคะ เคล็ดลับของอาจารย์ทรายลองไปทำดูนะจ๊ะ ว้าว สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทรายจะมาทำสีนะคะ หักล้างสีโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องฟอกนะคะ พื้นผมมีความเป็นส้มแดงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหักล้างหรือฆ่าประกายนะจ๊ะ เดี๋ยวอาจารย์ทรายบอกเทคนิคนะคะ ว่าใช้สีไหนผสมบ้าง เคล็ดลับนี้เหมาะกับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ไม่ชอบฟอกผม แต่เราจะทำอย่างไรนะคะ ในการเทคนิคการหักล้างผสมสีเพื่อให้สีนั้นหม่นขึ้น ลองนำเทคนิคของอาจารย์ทรายไปใช้ดูนะคะ ขอบคุณ